มาทำน้ำพริกกะปิกัน มีอะไรบ้างนะเหรอ มะนาวสองลูก ถ้าอยากได้เปรี้ยวก็เพิ่มเอานะ น้ำตาลปี๊บ ถ้าอยากได้หอมๆ น้ำตาลมะพร้าวเลยนะ กะปิ ปิ้งซะก่อน มันจะหอมมากเลย ห่อใบตองปิ้งมันนะ กระเทียม พริกขี้หนู ตอนนี้เราใช้พริกขี้หนูประมาณสิบห้าเม็ด กระเทียมก็กะให้มันเท่าๆกันนะนะ บวกลบได้ไม่ต้องห่วง อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลย น้ำปลาดีๆ น้ำปลาหอมๆ มันจะทำให้น้ำพริกเราหอมน่ากินยิ่งขึ้น ไปทำได้เลย เคล็ดลับเลย ต้องทำอันดับแรกเลยนะ กระเทียม พอหยาบๆ ใส่กะปิลงไป เราจะใส่กระเทียมกับกะปิก่อนนะ เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าตัวกระเทียมเนี่ยเขาจะไปดับกลิ่นกะปิได้เล็กน้อย บางท่านจะตำกระเทียมกับพริก การตำกระเทียมกับพริกไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้เขาเรียกอะไรเหม็นเขียวพริก กะปิมันจะฟูขึ้นมา กะปิที่เราใช้เป็นกะปิน้ำจืดนะ กุ้งน้ำจืดอะบางบานเนี่ยเขามีกะปิดี เขาทำจากกุ้งน้ำจืด เมื่อเข้ากันได้ดีแล้ว ก็ใส่พริก อยากได้เผ็ดแค่ไหน เผ็ดมากก็ละเอียดมาก เผ็ดน้อยก็ละเอียดน้อย เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ เราจะปรุงความเค็มทีหลัง ปรุงเปรี้ยวกับหวานก่อน น้ำตาลก็คือเท่ากับกะปินะ แต่บางคนไม่อยากกินหวานก็ลดลงได้ตามสัดส่วนนะ แต่ที่ให้ไว้เนี่ยก็คือมันเป็นเขาเรียกอะไร รสชาติกลางๆนะ ไม่ได้โดดเด่นว่าต้องหวานมากหรืออะไรนะพอเข้ากันดีแล้ว ก็มาใส่ อ้าวเราใส่ลงไปเลย แล้วก็คน ตอนนี้มันจะข้นมาก ก็กินนะ เปรี้ยวได้แล้ว ยังไม่เค็มนะ ความหวานได้แล้ว ก็อยากให้มันเพิ่มน้ำมันอีก ก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป สองช้อน ใส่น้ำปลา อันเนี้ยเค็มได้แล้วเปรี้ยวอีกนิดนึงก็จะอร่อย ใส่มะนาวหมดแล้ว หวานโอเค ถือว่าเสร็จแล้วน้ำพริกตักใส่ถ้วยเลยเสร็จแล้ว ปลาทู ชะอมชุบไข่ น้ำพริกผักต้ม ทุกอย่างสุดยอด เสริมด้วย หน่อไม้ต้มจากต้นเราเอง กระถินข้างรั้วอร่อยมาก งานนี้สุดยอดแล้ว ข้าวหมดหม้อแน่ๆ มากินกัน
ละออฟาร์ม